ความเงียบเต็มไปด้วยความหมายที่เข้าใจยากแต่จริงจังที่สุด ในโลกที่เราใช้คำพูดกันแทบจะตลอดเวลา เรามักลืมไปว่าบางทีการไม่พูดอะไรเลยกลับบอกอะไรได้มากมาย ในบางช่วงของชีวิต ความเงียบคือเสียงที่ดังที่สุด มันคือการหยุดคิด การรอคอย และการสะท้อนให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายในใจของเราเอง หรือแม้แต่การให้เวลาแก่คนที่เรารัก เพื่อให้เขาได้คิดสักนิดว่าความรู้สึกที่มีอยู่คืออะไร ความเงียบสามารถทำให้เราเชื่อมโยงกับกันและกันได้ โดยไม่ต้องใช้คำพูด ลองนึกภาพเวลาเงียบๆระหว่างคุณกับคนที่คุณรัก เสียงหัวใจเต้นและสัมผัสของมือที่จับกัน มันสื่อสารถึงความรัก ความเข้าใจ และความไว้วางใจ โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ความเงียบสามารถบ่งบอกถึงความเข้มแข็งในความสัมพันธ์ ถ้าคุณมีใครสักคนที่คุณสามารถนั่งอยู่ด้วยกันในความเงียบได้ นั่นหมายถึงว่าความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคง แต่ก็มีอีกด้าน ความเงียบอาจเป็นช่องว่างของอารมณ์ที่เราไม่พูดถึง บางครั้งมันคือเจ็บปวด รักที่ถูกซ่อน ความไม่เข้าใจ หรือแม้แต่การโกรธที่ไม่แสดงออกเป็นเวลานาน เกิดเป็นความห่างเหิน แล้วคุณเคยสัมผัสความเงียบที่สื่อสารได้มากกว่าคำพูดไหม แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยนะ